เฮ้ย stun โจะโจะโจะเคาน์เตอร์เฮ้ย ฟันหลัง ความฝันมันได้เกิดขึ้นจริง เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ยังไง นี่ โอ้โห จะตายครับผม เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยทุกคน แม่สบายดีกันไหม เปิดเทอมกันมาก็น่าจะเรียนหนักกันเลยนะสำหรับในวันนี้นะครับผม พี่ก็ไม่ได้จะมาเล่นเกมมือถือนะ เดี๋ยวเราก็จะลองมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เล่นเกมบน PC กันบ้าง ในตอนนี้เราก็อยู่กับหน้าเว็บไซต์ของ Steam ก็เป็นเว็บไซต์ที่หลายๆ คนน่าจะรู้จักกันดีนะ เพราะว่าบน Steam นะครับผมก็จะมีพวกเกมต่างๆ ขายกันอย่างมากมาย ทุกแนวทุกประเภทกันเลยนะ เดี๋ยวพี่ก็จะเล่นเกมบน Steam นะครับผม ต้อนรับ Steam Summer Sale ที่กำลังจะมีมาเร็วๆนี้นะแม่ในช่วงเทศกาล Steam Summer Sale นี่ โอ้โห มีเกมที่ลดค่อนข้างมากมายจริงๆ เป็นช่วงเวลาของการซื้อเกมกันเลยนะสำหรับในวันนี้พี่ก็อยากจะลองมาซื้อเกมนะครับผม เอาเป็นเกมที่เป็นแนว fun fun action อะไรประมาณนั้นนะ เกมที่พี่จะมาเลือกในวันนี้ นั่นก็คือเกม Tails of Iron นั่นเองนะครับผม เราจะได้เล่นเป็นองค์ชายหนูนะครับผมที่ต้องทำการต่อสู้กับกองทัพกบที่เป็นคู่ปรับมาอย่างช้านาน ก็จะเป็นการต่อสู้ที่สุดมันกันอย่างแน่นอนเลยนะ แต่จะรอให้เกมนี้ลดราคาตามซีซั่นใน Steam ก็อาจจะช้าเกินไปนะ อยากจะเล่นเลยตอนนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้พี่ก็เลยมีวิธีการเด็ดๆในการประหยัดอย่างสุดๆในการซื้อเกมนะครับ มาแนะนำกัน นั่นก็คือนี่เลยแอปพลิเคชัน TrueMoney Wallet นั่นเองนะครับผม ซึ่งในตอนนี้นะครับเขาก็มีช่องทางในการซื้อเกมบน Steam นะครับผม มีโปรโมชั่นเด็ดๆให้กับลูกค้าใหม่บน Steam กันด้วยนะ นั่นก็คือรับเงินคืน 50 บาทนะครับผม เมื่อซื้อเกมบน Steam ผ่าน TrueMoney Wallet เป็นครั้งแรก เมื่อชำระขั้นต่ำ 100 บาทนะครับผม ขั้นตอนการรับสิทธิ์ก็อยู่ที่ description นะครับผม ถ้าไม่ได้กดรับสิทธิ์จะไม่ได้รับเงินคืนกันนะ อย่าลืมกดกันด้วยล่ะ การซื้อก็ไม่ยาก ไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ เดี๋ยวเราจะลองมาซื้อเกมบน Steam ผ่าน TrueMoney Wallet กันให้ดู มาไปดูกันเลยเถอะ อย่างแรกก็คือให้เราทำการเลือกเกมที่เราอยากจะซื้อกันก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมที่เราต้องการจะซื้อนั้นจะเป็นเกมอะไรกัน นี่ดูสิ โอ้โห เกมนี้แม่ DayZ แล้วก็เกมทำฟาร์ม เกมแบบว่าบริหารเมืองสำหรับเกมที่พี่สนใจก็จะเป็นเกมนี้ นี่ เกมนี้เลย Tails of Iron กดเข้าไปสำหรับเกมนี้นะครับผม ไหนดูซิก็จะเป็นเกมประจนภัย RPG ฟอร์มใหญ่ที่มาพร้อมกับการต่อสู้สุดโหด รับบทบาทเลจจี้ก็คือทายาทผู้สืบทอดบัลลังก์สำหรับราคาของ Tails of Iron ก็ 159 บาท ถ้าซื้อในราคานี้เกินขั้นต่ำ100 บาท เราก็จะได้รับคืน 50 บาทนะครับผม ให้เราทำการกดหยิบใส่รถเข็นแบบนี้นะ จากนั้นก็กดสั่งซื้อให้กับตัวเอง โอเค จากนั้นก็ตรงนี้เราจะต้องทำการเปลี่ยนวิธีการชำระเงินใช่ไหมนี่เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นแบบว่าTrueMoney นะครับผม นี่ตามนี้เลย จากนั้นก็กดดำเนินการต่อนะ กดไปเลย ก็จะเป็นราคา 159 บาท มา กดยอมรับ แล้วก็ไปที่ดำเนินการต่อไปยัง Smart to Pay เราก็จะมาที่หน้าเว็บไซต์ตรงนี้ ราคา 159.50 เดี๋ยวเราขอทำการเข้าแอป TrueMoney แป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปที่แอป TrueMoney กันเลยนะ กดเข้าไป ใครยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาก่อนนะ แล้วก็ยืนยันตัวตนอะไรให้เรียบร้อย ตรวจสอบตัวตนของเราก่อน กดสแกนลายนิ้วมือ จากนั้นตอนนี้จะบอกว่าเรายังมีเงินอยู่0 บาท เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวพี่จะทำการเติมเงินเข้าไปก่อนนะ ดูที่หน้าหลักแล้วก็กดเติมเงินเข้าบัญชี ก็จะมีวิธีการเติมเงินแบบหลากหลายนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผูกบัญชีธนาคารนะครับ เติมเงินที่ 7-Eleven ตู้บุญเติม แล้วแต่สะดวกกันเลยนะ เดี๋ยวพี่จะทำการเติมเข้าไปก่อน ตอนนี้พี่ผูกกับบัญชีธนาคาร พี่ก็จะขอเติมเข้าไปก่อน สัก 160 บาทละกัน ตอนนี้ก็เติมเข้าไปแล้ว 160 บาท เดี๋ยวเราก็จะใช้ซื้อเกมกันเลยนะ นี่กดมาที่การสแกนนะครับผม จากนั้นก็จะเป็นการสแกน QR code ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ขอทำการสแกนแป๊บหนึ่ง เนี่ยผม กดทำการอนุญาตเชื่อมต่อบัญชีนะปึ๊บ กดตกลง แล้วก็จ่าย 159.50 จ่ายไปเลย การชำระเงินก็สำเร็จเรียบร้อยครับผม ขอบคุณสำหรับการสั่งซื้อของเรา เป็นไง ตอนนี้ก็ทำการซื้อเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับใครที่ซื้อเกม Steam ผ่าน TrueMoney Wallet ครั้งแรก และก็ชำระขั้นต่ำ100 บาทนะครับ เราก็จะได้รับเงินคืน 50 บาทกันด้วย บอกได้เลยว่าได้ทั้งเกมที่ถูกใจแล้วก็ได้รับเงินคืนแบบคุ้มสุดๆไปเลยนะ ตอนนี้เราก็ทำการติดตั้ง Steam ไว้บนคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการล็อกอินเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดเกมลงเครื่องเลยนะ ติดตั้งไปเลยเพื่อน Tails of Iron แม่รับรองว่ามัน เดี๋ยวเราทำการติดตั้งเสร็จปุ๊บ เราไปเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ดูซิว่าเกมนี้จะสนุกสุดมันกันแค่ไหนนะ ดูซิเป็นแบบว่าอาณาจักรหนูที่ยิ่งใหญ่รุ่งเรือง ตอนนี้ก็โอ้โห save ที่ 1 เราจะเล่นแบบไหนดี เอาแบบชิลๆไปก่อน อันแรกละกัน โอเค และนี่ก็คือเนื้อเรื่องนะครับผม เมื่อนานมาแล้ว กองทัพหนูกับกองทัพกบมีการต่อสู้มาอย่างยาวนาน องค์ราชาคิงแลคตัสได้ทำการรวบรวมกองทัพนะครับทำการขับไล่พวกกองทัพของเจ้ากบกลับไปที่ถิ่นอาศัยของมัน นี่สังหารเรียบเลยนะ จากนั้นก็อาณาจักรแห่งนี้ก็ได้มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น คิงโอ้โหรู้สึกว่ามีลูกอยู่2คน แล้วก็เริ่มที่จะแก่ชรามากขึ้นทำให้อาณาจักรมีความอ่อนแอลง ตอนนี้เจ้าพวกกบมันได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ สังหารแบบว่าทุกคนที่ขวางหน้า เฮ้ย คิงลักตัสรู้ดีว่าเขาคงอยู่ได้อีกไม่นานใช่ไหม ถึงเวลาที่จะต้องสละบัลลังก์ให้กับลูกๆ เพื่อที่จะได้ปกป้องอาณาจักรต่อไป และนี่ก็คือตัวเอกของเรานะ นี่ก็คือองค์ชายคนนี้เลย โอ้โห องค์ชาย อุ้ย โดนแบบว่าโดนปลุก <laughs> ตื่นขึ้นมาด้วยความแบบ งัวเงีย ตอนนี้มันเช้าแล้วนะ แล้วก็ให้ไปที่ตู้เสื้อผ้าทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าครับผม เกมนี้ก็จะมีแบบว่าการเล่าเรื่องที่เป็นภาพแล้วก็คำบรรยายนะครับผม เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นอย่างอื่นก่อน มีชุดที่2แบบ ชุดนี้จะเบา ชุดนี้จะหนัก แม่เน้นแบบว่า defense หรือว่าความรวดเร็วอะไรก็ได้ เอาแบบหนักๆไปก่อนละกัน ส่วนหัวด้วย นี่มงกุฎองค์ชาย ส่วนของโล่ เอาเป็นโล่แบบเบาๆละกัน ต่อไปก็อาวุธขอเป็นดาบ ดาบเบาละกันนะ โอเค แต่งตัวเรียบร้อย องค์ราชากำลังรอคอยอยู่ ไปที่ทางด้านขวา มากดแท็บ อ๋อ มีแผนที่ครับผม โอ้ อยู่ห้องนี้ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะพูดถึงความฝันอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ อยู่ที่ปราสาทที่สวยงาม เอ้ย ลงบันได ตอนนี้ก็ ทางขวาใช่ไหม ตามแผนที่ไปเลยนะ นี่ก็คือ อ๋อ เหมือนจะเป็นจุด save นะครับผม อ๋อ เข้าใจแล้ว เราสามารถทำการ save ได้ เกมนี้นะครับ ถ้าเราไม่ save นี่ เวลาตายรับรองว่าไกลแน่นอน เป็นออกแนวแบบว่าคล้ายๆกับตระกูลดาร์คโซอะไรแบบนี้ เล่นค่อนข้างจะยากเลยนะ เพราะราชารอคอยอยู่ที่ทางด้านขวา เข้าใจแล้ว จะรีบไป เดี๋ยวผมเปิดประตู เอาละตอนนี้ และนี่ก็คือพี่ชายของเรา เช้านี้เราจะต้องทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะ รู้สึกว่า อ๋อ เราจะต้องทำการต่อสู้กับพี่ชายเพื่อแย่งชิงมงกุฎกัน ว่าใครจะได้เป็นราชา เราจะต้องทำการไปกินอาหารกันก่อนด้วยนะ แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นป้ายภารกิจ มีหลายอย่างให้เราทำ โอเค ไปทางขวากันเถอะใช่ไหม ไม่ใช่ ไปด้านซ้ายก่อน ต้องไปกินอาหารทางด้านซ้าย เข้าใจแล้ว ห้องครัว นี่ครับผม ห้องอาหารนั่งกินกันหน่อย เอ้า ไม่มีวัตถุดิบ
The chef
รู้สึก ว่าเราจะต้องทำการตามหา
offered a fine meal,
วัตถุดิบ
but after Dennis had eaten, there was no food left.
3 อย่างอุ้ยไปที่ด้านซ้ายอาหารหมด
From the cellar if Reggie wanted a decent breakfast.
แล้ว โอ้โห พี่ของเรากำลังดื่ม ตอนนี้ก็ลงมานี่ครับผม ไป แม่ภาพสวยเหลือเกินนะเกมนี้ เอาละ เดี๋ยวผม วัตถุดิบอย่างแรก โอ้ รากไม้ครับผม รูท และอันนี้ก็เหมือนจะเป็นผลเบอร์รี่ แม่เบอร์รี่ที่นักดนตรีหรือว่านักกวีก็ไม่รู้คนนี้ เก็บเบอร์รี่มาให้ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นน้ำ เดี๋ยวผมเปิดน้ำหน่อยสิ water น้ำที่สดชื่น ไป ได้อาหารครบ เราก็ไปทำอาหารกันเถอะ แม่พร้อมจะกิน รู้สึกว่าต้องทำสูตรอาหาร ตอน นี้วัตถุดิบก็ครบถ้วน
His brother, the chef, would make you a
งับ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 
feast fit for kings.
กินอย่างอ ร่อยกันเลยทีเดียวมาไปตรงไหนกันต่อเอ่ยรู้สึกว่าอ๋อทางนี้หรือเปล่าป้ายภารกิจทางขวาใช่ไหม อุ๊ยตรงนี้ก็คือโรงตีเหล็กครับผม ต้องมีบูปินถึงจะสามารถทำอาวุธได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยนี่ไงครับผมอุ้ยได้หมวกใส่ไปดิ หมวกนี้ป้องกันสูง รู้สึกว่าตรงนี้ก็
Armor and weapons to see off any enemy.
จะเป็นแม่สถานที่ในการผลิตอาวุธเรา สามารถทำการเก็บพวกอาวุธเข้า
He'd like some for Reggie,
กล่องตรงนี้ได้ด้วยแล้วนี่ก็คือเหมือนจะเป็นบอร์ดภารกิจให้เราทำการฝึกซ้อมกับตุ๊กตาดัมมี่โอเคครับผม
if the young prince could form up his stature.
side quest แม่ฝึกการต่อสู้โอ้โหพี่ชาย เดี๋ยวเราต้องสู้กันแม่ไปทางห้องขวากันเลยปะไปกันเถอะ เอ๊ตรง นี้นี่รู้สึก
Eldest brother didn't think Reggie could hit a target, even if he was standing still.
ว่าเราจะต้องมาฝึก ซ้อมตรงนี้นะ โจะโจะ
The training dummy's red attacks were too strong to block.
ตีไป แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย
It was fast.
ว้าย โอ้ย
Reggie?
โอ้ยโดนสีแดงๆนี่เราต้องกด alternate อ๋อเพื่อกลิ้งหลบครับผมเดี๋ยวเราต้องทำการเปลี่ยนปุ่ม นี่ดูสิกด alternate นี่ไม่ค่อยถนัดโอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าเป็นสีเหลืองนี่เราต้อง
Only hope parry
ทำการ parry ใช่ไหมกด
is trust the shape.
left shift นี่เฮ้ย parry ครับผมสีเหลืองสามารถ parry ได้โจ๊ะโจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิเฮ้ยจะ เอ้ยโอ้ยถูกจังหวะ
The dummy's Reggie
โอ้โหเดี๋ยว ก่อน
had to dodge to remain unscathed.
เฮ้ยโอ้ยเป็นการโจมตีรอบตัวเราต้องกลิ้งถึง2ทีไม่งั้นนี่กระเด็นเข้าใจแล้วเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยจะ ไม่โดนไม่จะ ตีตีตีเฮ้ยชาร์จเอ้ยเฮ้ยระเบิดตอนนี้รู้สึกจะเสียเลือดเลยนะโอ้โหนี่มัน
Juice, drink of champions.
น้ำแมลงสามารถนำมา ใช้ดื่มกินได้อย่าง
Nothing better after a long fight.
นั้นเหรอกด Q อ๋อดื่มครับผมแล้วก็เติมให้เต็มน้ำแมลงนี่ใช้ในการเพิ่มเลือดได้ แม่พวกหนูนี่กินแมลงอุ้ยคราวนี้ต่อสู้กับพี่ของเราเพื่อดูว่าใครเหมาะสมที่จะเป็นพระราชาองค์ใหม่จัดไป เอ๊ตรงไหนเอ่ยอ๋อออกนอกตรงนี้นอกปราสาทครับผมโอ้โหเฮ้ยเมืองใหญ่ กด F เพื่ออะไรเอ่ยอ๋อเก็บอาวุธแล้วก็อะไรแบบนี้ตอนนี้ก็กด left shift อ๋อคลิกกลางครับผมเพื่อแบบว่าแม่หันซ้ายหันขวาโอ้โห ประชาชนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเก็บอาวุธก่อนน
Reggie'd never seen the Crimson Fort so full of life
ี่ ตอน นี้ประชาชนดีใจนะครับผม อยากจะรู้ว่าใครจะเป็นราชาองค์
there.
ใหม่โอ้โหเหมือนกับว่าตั้งค่ายอยู่ที่ด้านนอกกันเลยนะมา
Some even leave the procession.
save หน่อยสิ ไปลุยกันเลยนะทางด้านขวาที่นี่เป็นแบบว่าเหมือนลานประลองโคลอสเซียมเข้าใจแล้วไปเลยเพื่อนแล้วนี่ก็คือ ลานประลองถึง
If he was scared,
เวลาที่
he wasn't showing it.
แม่เราจะต้องดูกันว่าใครจะ
He was going to show all of them what he was made of.
เป็นพระราชา องค์ใหม่โอ้ยเราต้องสู้กับพี่ครับผมพระราชาจะได้มอบมงกุฎให้เฮ้ย
If nothing begin Venice.
มาตอนนี้สู้ไว้ แม่ไม่ทันครับผมเฮ้ยจะ หลบมาฟันหลัง เอาดิเฮ้ยจะ ชึบหลบ เฮ้ยชึบหลบฟันโจโจฟันหลัง เฮ้ยแบบนี้ไอ้สตันล้มโจฟันฟันเฮ้ยชึบหลบออกมาก่อนว้าย แย่เลยเฮ้ยจะกันก่อนมาดิ เฮ้ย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 ยับ สตันโจโจโจ เคาน์เตอร์เฮ้ยยับ ฟันหลัง เฮ้ย นี่นี่นี่เอาดิโคตรเซียน เฮ้ยเฮ้ยกันเฮ้ยชึบอะไรอะไร เฮ้ยอะไรพี่ชาย เฮ้ยยับกันโอ้ย หยาบ เอ้ยเรียบร้อยครับผม แม่ต้องยังไงเอ้าจบหรือยังยังไม่จบเฮ้ยจะ นี่ล้มเฮ้ยจะ กด X นี่เองโอ้โหก็ว่าอะไรเฮ้ยเนี่ยผมตอนนี้เราก็เป็นฝ่ายชนะทำได้ดีมากตอน
Himself a worthy heir to his father's
นี้เราจะได้เป็นพระราชาองค์ใหม่นะครับผมเย้ เยี่ยมไปเลยตอนนี้องค์ราชาก็กำลังจะมอบมงกุฎ เฮ้ยโอ้โหเอ้ยตอนนี้ไอ้พวกกองทัพกบเอ้ยมันบุกมาแล้วองค์ราชาตายเฮ้ยตอนนี้ความฝันมันได้เกิดขึ้นจริงเฮ้ย โอ้โหโอ้โหเฮ้ย ยังไง นี่โอ้โหจะตายครับผมว้ายไม่ โดนไอ้นี่หัวหน้าของพวกกบโอ้โหย่อยยับเฮ้ยรู้สึกตอนนี้ทุกอย่างจะโอ้โห หายไปหมดเลยอุ๊ยตรงนั้นก็คือจุดที่เราแบบว่าสลบ
The prince woke this time problem.
ยังไม่ตายครับ ผม แม่เฮ้ยอาวุธอะไรเนี่ยตะหลิวมา เอามาโจมตีเป็นอาวุธไปก่อนเรื่องราวรู้สึกว่าค่อนข้างจะเข้มข้นกัน เลยทีเดียวนะ
He needed a place to recover,
ตอนนี้ทุก อย่างนี่กลายเป็นแบบว่าเศษซากครับผมโดนเจ้าพวกกบนี่บุกทำลายจนย่อยยับเลยนะไหนกลับไปดูที่ตรงนี้หน่อยสิโอ้โหเจอกบอีกกด
somewhere to make a plan.
S นี่คืออะไรเอ่ยค่อยๆปีนกันสินะกระโดดเฮ้ย ไป ใจเย็นโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันมีธนูสองด้านเนี่ยผม เอ้ยเร็วๆใจเย็น เข้าท่อก่อนอุ้ย อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยแมลงแมลงนี่ตาไวเฮ้ย มาเก็บของก่อนเฮ้ยได้แว่นสวมใส่ แม่แว่นแฟชั่นนี่จึ๊กจึ๊ก โอ้โห เก็บแบบว่าน้ำจากแมลงใช่ไหม แล้วก็ save ก่อนแม่เป็นเกมที่รูปแบบการต่อสู้ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะ มีภาพมีเพลงมีเนื้อเรื่องที่ถูกใจพี่จริงๆ เดี๋ยวเราก็คงต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะแม่เดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อละกัน เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เราก็ทำการรีวิวเกมที่เราซื้อบน Steam ผ่านแอปพลิเคชันเติมเงินสุดฮิตอย่าง TrueMoney Wallet ไปแล้ว บอกเลยว่าทั้งคุ้มแล้วก็ซื้อง่ายมาก ตอนนี้ทางแอป TrueMoney เขาก็ใจดีมีกิจกรรมให้ลุ้นรับ gaming keyboard สุดเทพกันได้ง่ายๆ ผ่าน Facebook Fanpage TrueMoney กิจกรรมร่วมสนุกก็ง่ายนิดเดียว เพียงเพื่อนๆทำตาม 3 ขั้นตอนตามนี้ 1. คอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรมในแฟนเพจกับหัวข้อที่ว่าช่วง Steam Summer Sale คุณอยากซื้อเกมอะไรบน Steam แล้วจ่ายผ่าน TrueMoney Wallet มากที่สุดเพราะอะไร ข้อที่ 2 กดแชร์โพสต์กิจกรรมไปที่หน้า Facebook ของคุณ พร้อมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะ แล้วติด #TrueMoney X Steam ข้อที่ 3 ผู้เข้าร่วมกิจกรรมกดติดตาม Facebook TrueMoney TH ถึงจะมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัลจากกิจกรรมนะครับ และแน่นอนว่าเพื่อนๆสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ ตั้งแต่วันที่ 23 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 65 ปีนี้ หากใครสนใจรายละเอียดหรือว่าอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดการร่วมสนุกได้ที่ description ใต้คลิปกันเลยนะ อย่าลืมนะครับผม ซื้อเกมคุ้มๆแบบนี้ต้องจัดกันนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ